กินดีกว่า ผมกูบอกให้ยอมให้เปลี่ยนให้เปลี่ยนยังบ่เปลี่ยนผมมันนะ
หาไปเลย มันมีเวลาส่วน
สงกรานต์ก็เลยเอาเงินปลาสีผมนั่นนี่อยู่
เออนะไอพร ในระหว่างกินข้าวนี่ขอข้อคำปรึกษาจำจับนี่
ปรึกษาให้อีกล่ะ
แนวไหนวะก็ลมซาวนี่มีแต่อกหักอกหักเลยเลย
อกหักเนี่ยไหน
แล้วก็ถิ่ม
ไปจีบมันติดอยู่หรอ
ก็เพราะอะไรอยู่ผู้สาวแต่ว่าบ่พอเรื่องก็อกหักอีกแหละ
จีบมันติดมาแล้วก็เลิกกันสิบ่
เออ
โอ้
พอก็เงือตัวเองคือกันนี่ว่าจะขอความปรึกษานำเจ้าที่ว่านี่ไหน
ปรึกษาไหน
เฮ็ดนั่นได้สิบ่อกหักนะ
โอ้ โบหักที่ไปใส่ลมเท้าคือมึงฮะ
ก็มันได้ลมคือว่า
เนี่ย พอจะถามว่าจะจะได้ผู้สาวแบบใดจะจะได้เมียแบบใดเอา
อย่างงามๆเลย
จะได้งามๆแล้วก็หูจักขาจักคายเป็นบ่
แม่น
หูจักคว่ำ บ่เล่นบ่เที่ยว
บุรินบ่เที่ยว
บักพาตีนมึงเอ้ยจะได้ผู้สาวหูจักขายจักคายบ่เล่นบ่เที่ยวหากผู้สาวมึงจีบแต่ละเทือนอยู่ไส
ฮะ
อยู่ห้างกินดื่ม
อยู่ห่างที่ดื่ม
อยู่เทคอยู่บ้า หากจะได้ผู้สาวบ่เล่นบ่เที่ยวบักพาตีนมึง เขามึงอยากได้ผู้สาวบ่เล่นบ่เที่ยวมึงก็ไปหาจีบเอาน้ำบ้านน้ำเมืองเนาะ
เออน้ำตลาดคุณบ่
บ่จะกัดไปจีบไปขายน้ำตลาดจีบคนค้าคนขายมาแล้วแล้วไปล้มสาวมาได้ก็ไปเทคไปบ้ามาได้ก็ได้ผู้สาวมาสุดท้ายมาจมว่าโอ้คนจะได้ผู้สาวจะเห็ดจะหาหน้าเพราะว่า จะได้ผู้สาวบ่เล่นบ่เที่ยวบักปาตีนมึงมึงไปจีบไปเทค มึงก็หูอยู่แล้วแต่หัวที่มึงอยากกูเห็นจะได้ใช่ เขาแนวนั้นเขาเล่นเขาเที่ยวบัดสุดท้ายแล้วบัดมาคบกับเจ้าจะให้เขาเลิกเนาะบัดเจ้าได้เลิกอยู่บ่ล่ะ
บ่เคยเลิกกับเขาเลยเถื่อให้เขาบอกเลิกก่อน อย่าว่าเจ็บนี่อกหักซ้ำมือละ
มึงอยากได้ผู้เฒ่าค้าขายมึงก็ไปจีบเอา คนอยู่เฮือนอยู่ซ่านหรือว่าในตลาดตะลี่นี่ไม่คอยไม่ขาย อืม
มันแบบบ่มีคนถึงใจเลย
แน่ จะไปจีบมันในเทคก็หูอยู่แล้วว่าผู้หญิงก็คือเนาะที่เรากินเบียร์
มันผัดงามแหละ
เออบ่ว่าแล้วแต่เขาจะก็บ่ต้องจมกันนะก็เดียว
นั่นแหละ
ฮักแท้มันมีอยู่ในเทคในบ้านเนี่ยก็คืนก็ดีแต่มันมีหน่อยมึงเข้าใจบ่
หายากเนาะ
อืม มันมีหน่อย กูก็บ่จะใช้คำปรึกษากันนะตัว บ่จากกับพี่น้องคอมเมนต์มาเนี่ยให้คำปรึกษามันเนี่ยสิแนะนำมันแนวได้ดีบางนาวอก แต่ก่อนอื่นก่อนสิแนะนำเรื่องผู้สาวกูแนะนำให้ไปยอมที่ผมเหมือนก่อน สงกรานต์บางยาถือเขาหล่อมาได้เลย เขาเมียนมาได้บางยาสงกรานต์บางยาเลย มาเนี่ยโบหักเหรอ
ไม่ได้หักอก
มีหักอก
หน้าตามรอเนาะจะได้
เดี๋ยวนี้นี่คอยหูแล้วผู้สาวเขาแป้งทิมเดี๋ยวนี้นี่คอยสิเว้าลบเพจใหญ่โลดเด้อ แม่นบ่
ก็แม่นหั่นแหละ
เขาเตรียมเจ้าย้อนยังสาเหตุเจ้ากล้าว่าไปลูกผู้ชาย
ข้อยก็บ่จักคือกัน
หืม เจ้าจะตัว
อันนี้บ่จักแบบ
คอยโว้
จังได
หมอนี่ตัวอะไรนี่เรื่องสิว่าสุพังพี่น้อง สาเหตุที่เขาทีมเจ้าหัน น้ำจะเจ็บเจ้าไข่เขามาเบิ่ง น้ำเขาเจ็บเขาไข่เจ้าบ่ไปเบิ่งเขาเป็นบ่
ก็แม่นมัน
แน่บ่ได้ว่าเขาบ่ดี
บ่มีรถนี่แหละ
บัดมึงอยากไปเล่นไปเที่ยวกลางคืนนี่มึงก็มายืมรถกูตลอดอยากไปใช้ก็มายืม บัดมึงอยากไปหาผู้สาวมึงก็บ่มายืมสมมติว่าบ่มีรถเอ้าสมมุติว่า ยกเข่าพงออกกูเอาไปเลย เอ้า เมื่อไหร่
ก็แม่นของเจ้านะ
แม่ ข้าผู้สาวมึงเห็นคลิปนี้นี่ มึงสิแก่โตขึ้นบ่เอ้า มึงเลิกกับเขาหรือเขาเลิกกับมึง
ก็แชทกันอยู่ดีๆมันมา แชทมาว่า ข่อยเมื่อยมัน มันว่าบางความรู้สึกก็บ่ได้เสียใจแต่ว่า จักอิหยังมันบอก ข่อยก็จนจักได้ไหมเว้าบ่ถูกเลยนะมันว่า
หายเบิดเกิน
เฮาพ้อกันส่ำนี้ก่อนเนาะเฮาไปกันบ่ได้
นี่เด้อพี่น้อง เอฟ ซี หลายคนถามหาบักนาวอกว่าบักนาวอกไปใส่คือบ่เห็นลงคลิปน้ำด้นแล้วอะว่าซั่นนี่แหละ ทีทีมันลืมลูกพี่ ทีทีมันลืมลูกพี่มื้อนี้เพิ่งมีเวลาเนี่ย มาหาลูกพี่นี่ว่าลูกพี่ใช่ว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยวนะอยากกินเพอเนี่ยนี่จะว่าซื้อเพอซื้อก๋วยเตี๋ยวมากินเลย อืมแล้วก็นี่แหละขอเอาบันลงให้พี่น้องเบิ่งเลยเนาะไปยอมผมมันนี่ อืม เนาะพี่น้องเนาะก็สิประมาณนี้ขอขอบใจสบายดี สบาย
สวัสดีบ๊ายบาย
อืมบักหน้าวอกนี่บักขี้ลายนี่ คอยสิบอกยังแกล้งโลดผู้สาวมึงได้ยินก็ตามสงกรานต์ปีนี้นี่มันเสือดผู้สาวบ่ต่ำกว่าสิบคน จะเบิ่งเบ้าหน้ามันนี่ หน้าคือพระไตรหินนี่พระดันโวมานเด้พี่น้อง
สาวได้
บ่รอแต่มานพี่น้อง
สาวได้สิหยัง
เอ้า ใช้จอกมาแล้วเด้เด้ยกนี่โลดยกนี่โลด
เอาอีก
เฮ้ยโอ้ย